มาดูเรื่องของข้าวกันบ้างดีไหมคะส่งออกเนี่ยตอนนี้ถึงแม้ว่าจะยังค่อนข้างซบเซาอยู่บ้างแต่เป็นข่าวดีเรื่องของข้าวเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราทวงแชมป์เป็นประเทศที่ส่งออกข้าวได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะซึ่งอย่างปีนี้เองเนี่ยกระทรวงเกษตรของสหรัฐอเมริกาเขาก็คาดการไว้บอกว่าปีนี้ไทยก็น่าจะเป็นแชมป์น่าจะยังครองแชมป์ในการส่งออกข้าวได้อยู่แต่เขาก็ยังกังวลในหลายๆเรื่องค่ะเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของค่าเงินบาทเรื่องภาวะของภัยแล้งแล้วก็เรื่องของข้าวรัฐที่อยู่ในสต็อกที่มีมากด้วยแต่ที่สำคัญอยากบอกข่าวดีคุณผู้ชมก่อนปีที่แล้วเราส่งออกข้าวได้มากเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวค่ะ
อืมดีครับ โอ้
นายเจริญเหล่าธรรมทัศน์นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเปิดเผยบอกว่าการส่งออกข้าวของไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีปริมาณรวมกว่า สิบล้านเก้าแสนตันสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็ถือว่าเป็นปริมาณที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยนะคะคิดว่าคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาทส่วนปริมาณนั้นก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้อยละ หกสิบห้าจุดเก้า มูลค่าเพิ่มขึ้นที่ร้อยละ สามสิบจุดห้า จากปีก่อนค่ะ ส่วนปีนี้ค่ะมีการคาดการณ์ว่าไทยก็น่าจะสามารถส่งออกข้าวได้ถึง สิบ ล้านตันคิดเป็นมูลค่า สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยแบ่งเป็นข้าวขาว ห้า ล้านตันข้าวหอมมะลิ สอง ล้านตันข้าวนึ่ง สองล้านเจ็ดแสนตันซึ่งก็จากรวมแล้วจากการค้าข้าวทั่วโลก สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า ล้านตันเนี่ยลดลงร้อยละ ศูนย์จุดสาม ค่ะ ซึ่งไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม ล้านตันเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดเจ็ด ส่วนอินเดียนะคะตกลงมาเป็นอันดับสองค่ะก็อยู่ที่ แปดล้านเจ็ดแสนตันลดลงถึงร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง อันดับสามก็เป็นเวียดนามนะคะ หกล้านเจ็ดแสนตันเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดหนึ่ง ค่ะ มาดูประเทศที่นำเข้ากันบ้างดีกว่าประเทศนำเข้าสำคัญเลยนะคะอันดับหนึ่งก็คือประเทศจีนค่ะนำเข้าถึง
ดีครับ
สี่ล้านสามแสนตันก็นำเข้าเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบจุดสาม ส่วนอันดับสองนี่เป็นประเทศไนจีเรียนะคะนำเข้า สามล้านห้าแสนตันเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบหกจุดเจ็ด และอันดับสามใกล้ๆกันนี้เองฟิลิปปินส์ค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนตัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเพิ่งชะล่าใจไปเพราะว่าเรายังมีประเด็นที่ต้องเฝ้าระวังอยู่ก็คือเรื่องของสต็อกข้าวไทยที่ตอนนี้ยังมีข้าวเหลืออยู่เป็นปริมาณมากแล้วก็ค่าเงินบาทที่ตอนนี้เกิดการผันผวนตามภาวะเศรษฐกิจในภูมิภาคแล้วก็ตลาดโลกซึ่งส่งผลกระทบต่อแผนการส่งออกได้เหมือนกัน
ครับก็ปีห้าแปดสมาคมตั้งเป้าหมายในการส่งออกข้าวอยู่ที่สิบล้านตัน
ใช่ค่ะ
นะครับก็มูลค่าประมาณ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเองนะครับ